สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับกับงาน ซ่อมดูแลบำรุงรักษา เครื่องยนต์นะครับ คันนี้ FC บอกว่า วิ่งมา 400,000 กิโลแล้วนะ เครื่องยนต์ ยังไม่เคยทำอะไรเลยนะครับ
ไม่เชื่อ
ไม่เคยทำแต่มีรอยรื้อนะครับ <laughs> เรารู้ได้ยังไงมันมีคราบกาว
ไม่เชื่อ
มันมีคราบกาว
ผมไม่เชื่อ
ชัดเจนนะอันนี้ไม่ได้ทำอะไรมาหมายความว่าเครื่องยนต์ไม่ได้ overhaul นะแต่อาจจะมีการรื้อทำพวก
บำรุงรักษา
บำรุงรักษาอย่างอื่นเช่น ล้างท่อรั่วไม่ดีนะคุณ EGR มาแล้วนะคันนี้ สภาพรถ สภาพน้ำมันเครื่องถือว่านิ่งอยู่นะครับดูแล้ว จิ้งเลยจิ๊กเลยนะ อันนี้ หัวฉีดต้องถอดนะครับ ถอดเทปนะ400,000 โลแล้วนะ แนะนำเลยนะซ่อมบำรุงนะครับ ใช้งานอีกนานนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะของคันนี้คือ ซีลหน้าเครื่องนะครับ เห็นไหมครับคราบน้ำมัน สายไฟออกหน่อยมองไม่เห็นนะ ท่อน้ำออกหน่อยมองไม่เห็นนะครับ นู่นด้านล่างส่องเข้าไป คราบน้ำมัน เยิ้มเต็มเครื่องยนต์เลยนะครับ คันนี้ ฝาหน้า รื้อหมดเลยเนาะ มีฝาหน้าโอลิงฝาหน้าเนาะ
ฝาหน้ายิงปั๊มปั่น
โอลิงฝาหน้า
power ปั๊มปั่นลม
ปั๊ม power รางโซ่อะ รางโซ่เปลี่ยนไหม
ไม่เงียบนะล้างตู้เปียก็สวย
เงียบไหม สวยอยู่เนาะ สวยอยู่ไม่ต้อง
เช็คหัวฉีด
หัวฉีด test นะครับ เช็ค test หัวฉีดดีไหมนะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะ เสร็จจากเครื่องยนต์จะมีชุด คัดหนึ่งชุดนะคันนี้เราเบิกแท้ไปแล้วนะรอเลยนะครับ แท้อย่างเดียวจบกว่านะ
เสียเวลามาแล้ว
เนี่ยเสียเวลามาแล้วทำให้ดีๆไปเลยนะครับทีเดียวนะครับ
ว้าว
แน่นแน่น
ปิด
เดี๋ยวทีมงานเรายกมาก่อนนะเดี๋ยวไปเทสหัวฉีดดูกันนะครับกับคันนี้นะฮะ คันนี้ที่อุด ท่อรั่วไม่ดีฝั่งนู้นนะ หรือว่า EGR นะครับ สังเกตว่า คราบเขม่า ที่ตกค้าง ไม่มีนะ น้อยมากนะแต่ว่าคราบกาวนี่ FC ไปทำที่ไหนมาไม่รู้นะครับ <laughs> ระวังระวังนะระวังกาวให้ดี นะ ถามว่าสะอาดไหมสะอาดนะครับ การอุด EGR นะทำให้เครื่องยนต์สะอาดนะ แต่ผลเสียของเขาคือนะ เราหายใจเข้าไปนะโรคนี้นะระบบ ฝุ่น ค่าเรียกอะไรค่าฝุ่น PM 2.5 นะครับ มันจะเยอะนะ ทำให้ โรคเรา ป่วยนั่นเองนะเครื่องยนต์ดีแต่โรคป่วยนะประมาณนั้นนะครับผลเสียเขานะครับ ขับของเสียออกไปนะ คันนี้มีเพิ่มเติมนะครับท่อน้ำข้างเครื่องที่ออกจาก ฝาสูบ นะฮะ เข้าท่อน้ำนะเปลี่ยนนะครับ เช่นนี้ บวมแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ เพิ่มเติมนะ มาดูหัวฉีดนะครับ ดูที่เข็มนะเป็นหลัก ครับ เห็นไหม ก็ไหลกลับไวนะครับ พอไหลกลับไวปุ๊บ น้ำมันตรงนี้ นี่เป็นท่อไหลกลับด้านบนนะเห็นไหมหยดเลยนะ ทีนี้สมควรแล้วนะ400,000 กิโลนะ ยังไม่เคยทำอะไรเลยนะดูปลอกก็เป็น standard เดิมๆนะครับ ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนปลายหัวฉีดแล้วมา วัด แรงดันตัวไหลกลับหัวฉีดให้ดูนะครับ ว่าจะต่างกันไหมนะฮะ ทีนี้มาดูหัวฉีดอีกหัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อีก2หัวก็ได้นะปลายหัวฉีดเห็นไหม ให้ดูเห็นรอยบิดรอยเบี้ยวไหม อันนี้เขาเรียกปลายหัวฉีดบวมนะครับเห็นไหม ลักษณะเขามันจะอยู่ไม่เหมือนเดิมเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นสาเหตุนะที่ทำให้เข็ม ด้านใน มันติดขัดนะแล้วก็ทำให้ น้ำมันมันไหลกลับไวนะเครื่องยนต์จะมีเสียงเคกนะครับ แล้วก็ไม่เพราะนะเสียงเครื่องยนต์ก็จะไม่เพราะนะตอนนี้ ก็ดีนะที่มาซ่อมบำรุงนะครับ เนี่ย อีกหัวหนึ่งที่ผมเปลี่ยนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ดูนะครับ นี่ เห็นความต่างไหม เห็นความต่างไหม ให้ดูชัดๆนะ เปิดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ มา เห็นไหม เห็นไหม เห็นเบี้ยวผิดรูปนะครับ โอเคนะ จบแน่นอนเคสนี้นะ เคสนี้คือซ่อมบำรุงนะครับผม มาดูนะหลังจากที่เราใส่ปลายไปแล้วนะครับ มีปลายใหม่ ปลายใหม่วิ่งวิ่งเลยไปวิ่งเลยครับ เปิดดูสิ ว้าวเห็นไหม เข็มตัวนี้ช้ากว่าเดิมนะครับ ไหลกลับช้านะ อีกทีนึง แล้ว เห็นไหม เมื่อกี้กดแป๊บเดียวไหลออกท่อไหลกลับตรงนี้เลยอย่างไวนะ ชัดเจนนะปัญหานี้นะซ่อมบำรุงไปนะครับ ใช้งานได้นานๆเลยนะครับ 400,000 กิโลแล้วนะครับ ยังไม่เคยทำอะไรเลยคันนี้นะฮะ ทีนี้หลังจากเปลี่ยนป้ายหัวฉีดเสร็จแล้วนะครับ มาดูการ ยกของหัวฉีดนะ ตอนนี้ยกไวอยู่นะ ยกอยู่ที่ 2,000 กว่า ดูการฉีดนะครับ ไม่ใช่ฉีดไปลอง โอเคนะ ให้รู้ว่าหัวฉีดทำงานแล้วก็พอนะเดี๋ยวเรานำหัวฉีดที่เทสทั้ง4ต้นไปใส่นะครับ หัวฉีดใส่ลงไปแล้วนะส่วน นู่นด้านล่างที่รั่วซึมนะหรือลงมาแล้วนะครับก็จะเป็นพวก โอลิงฝาหน้านะแล้วก็ชุดโอลิงปั๊ม เดี๋ยวไปดู ให้ดูชัดๆนี่ฮะรื้อมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนโอลิง1ชุดนะครับ หรือว่าซีลฝาหน้านะแล้วแต่จะเรียกกันนะครับประมาณนั้นนะกับการ แก้ไขปัญหารั่วซึมนะครับ มาดูนะ นี่นะ โมเล่ตัวใหม่ เปลี่ยนเลยนะตัวนี้เดิมเขาเป็นร่องลึกนะครับ ทำให้ ซีลคอหน้ารั่วนะหรือว่า ซีลหน้าเครื่องนะครับรั่วนะ เยิ้มเต็มไปหมดนะเนี่ยแล้วก็ไอ้นี่คือฝาหน้านะโอลิงก็จะมีชุดใหม่นะ1ชุดเลยนะแล้วก็ซีล นี่ซีลคอหน้านะที่โมเล่ตัวนี้มันเข้าไปนะ เปลี่ยนใหม่ครับ จี้ตรงยังจี้ตรงยัง ปั๊มติด เอ้ยติดแล้วติดแล้วชิ่งเลย นิ่งกิ๊บ นิ่งกิ๊บนิ่งกิ๊บ นี่นะ อันนี้เพิ่มเติมอีกนะคือ ชุด สายพานนะหน้าเครื่อง สายพานหน้าเครื่องนะ หมดอายุเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้นะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะนำขึ้นไปยกคลัตช์ก่อนนะ โอ้ควันกบเลย โอเค ชุดคลัตช์ที่ใช้นะครับ เบิกแท้จากศูนย์นะครับ ถ้าไม่ออกจากศูนย์ อย่าเรียกว่าแท้นะครับ เรื่องราคา ก็สำคัญนะ ถูกมากมันไม่ใช่แท้อยู่แล้วนะครับ อ่ะ ไม่โจมตีครับไม่โจมตี <laughs> ทำยังไงก็ได้อย่างนั้นนะฮะเขารวยหมดแล้วนะ <laughs> เรายังไม่รวยเลยนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานยกชุดคลัตช์ออกมาดูนะ ป๋าบอกว่า400,000 กิโล ยังไม่เคยนะยังไม่เคยเปลี่ยน จริงหรือเปล่า ไหนโยนตรงนี้ เอาขึ้นไหม ดูกระแทกลงเลยโยน ดู จริงหรือเปล่าโอ้ยอีซูจริงด้วย
มาไว้ตัวทันเลยว่ะ
ชัดเจน อีซูตายสูงอยู่นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะนี่รอยไหม้นะรอยคราบ รอยขี้เหล็ก แล้วก็ เดี๋ยวยิง ไฟวินออกมาดูนะซีลท้ายเครื่องรั่วไหมนะครับ เดี๋ยวแก้ไขให้นะครับ โอ้400,000 โลจริงเหรอ ครับ แสดงว่าทนุถนอมมากแล้ว ผมเกรงว่าจะย้อยลงมาจากด้านบนนะส่วนมากจะเป็นวงเดือนนะครับ ตรงเครื่องยนต์ไหลลงมานะถ้ายิงลงมา สภาพยังแห้งอยู่ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวดูด้านในก่อนนะครับนี่นะชุดใหม่นะครับ ของแท้นะฮะ เข็ดแล้วนะผมบอกตรงเลยผมใส่ชุดคลัตช์เนี่ยก็เป็นซื้อทั่วไปอ่ะ วันเดียวก็มีเสียงนะครับ มี FC เคยมาแก้นะ เขาเอาชุดใหม่ ที่ใส่มาทิ้งเลยนะแล้วก็ยก ของชุดใหม่ แท้ๆนะมาใส่ดีกว่านะจบกว่าใส่เข้าไปเงียบกริบเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะมีไททันอีกคันหนึ่งนะครับ ที่ยกคลัตช์ไปผมเอา standard ธรรมดาใส่เขายี่ห้อไอ้ สักอย่างนึงอ่ะ ราคาไม่แพงใส่ไปให้ลูกค้ามีเสียงดังนะคันนั้นแต่ผมแก้ ให้ก็คือเดี๋ยวจะเบิกอะไรชุดใหม่มาใส่นะครับ งานเข้าเนื้อ ระวังครับ เคสนี้ก็จัดแท้เลยจบนะครับ ไปข้อสงสัยนะครับ ว่าซีลท้ายเครื่องนะหรือคอหลังรั่วนะไม่รั่วนะครับ เปิดออกมาให้ดูเลยนะตัวนี้นี่รั่วยากมากนะครับ ส่วนมากเลยจะเป็นวงเดือนด้านบนนะครับรั่ว มา ที่เป็นรูปครึ่งเสี้ยวอ่ะ แล้วก็ไหลลงมานะฮะไม่งั้นก็จะมีอีกทางหนึ่งนะฮะ คือหน้าเครื่องตรงนี้ครับ หน้าเครื่องก็คือโมลี่หน้าเครื่องรั่วแล้วก็ไหล นะตอนรถวิ่ง ก็จะมาสาดอยู่ท้ายเครื่องตรงนี้นะฮะ ประมาณนั้นนะ ตัวนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดแล้วเรายกขึ้นนะหลังจากประกอบเสร็จก็ จะออกไปวิ่งทดสอบกันนะครับผม เดี๋ยวคันนี้ประกอบเสร็จนะ ให้ทีมงานเราออกวิ่งทดสอบนะครับ นะกับปัญหาที่แก้ไขก็จะมีพวกเครื่องยนต์นะแล้วก็ระบบ ชุดคลัตช์นะในคันนี้นะซ่อมรั่วนะชุดคลัตช์หมด เดี๋ยวผมติดภารกิจนะครับผมไม่ได้ถ่ายทำต่อนะครับเดี๋ยวมาบอกตอนจบคลิปนะครับ นะล้างให้จั่วเลยนะ ของเดิมเขาสกปรกโคตรนะครับ นี่แบบ นิ่งเลยนิ่งเลยนะครับ ครับสำหรับ D-Max คันนี้นะ งานที่ทำออกไปซ่อมบำรุงนะโอ้เครื่องยนต์นี่หลายจุดเลยนะครับ รั่วซึมนะ หัวฉีด1ชุดนะครับ แล้วก็มีชุดคลัตช์ แผ่นหวีลูกปืนอีก1ชุดนะ ตอนนี้ FC ซ่อมรั่วทั้งระบบเลยนะ เปิดออกมาดู ซีลคอหลังนะ ไม่เป็นปัญหาไม่รั่วนะ FC คาใจบอกว่ามันไหลลงมา จากซีลคอหลังแน่นอนนะเราเปิดออกมาดูไม่มีนะ ชัดเจนนะปัญหานี้ก็ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ มันรั่วยากนะซีลคอหลังนี่ตั้งแต่ผมซ่อมดีแม็กมานี่เจอไม่กี่คันเองนะที่จะรั่วนะครับ กับเคสนี้นะ ซ่อมบำรุงดูแลรักษาเครื่องยนต์นะครับ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook นะครับ อู่แง้เจริญการช่างนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.